สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ มากันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาพาพับเหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราตัดริบบิ้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ 27 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นให้เราพับนะคะ ริบบิ้นลงเนาะ ริบบิ้นลง ความยาวอยู่ที่ประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการขึ้นฐาน 4 นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเหรียญก่อน ขึ้นฐาน 4 นะคะ โดยให้ริบบิ้นด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านบน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า ด้านที่สั้นนะคะ อยู่ด้านบน เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 คล้องแบบนี้เลยนะคะ เส้นที่ 3 นะคะ เน้นว่าด้านสั้นอยู่ด้านบนนะ คล้องแบบนี้เลยค่ะ เส้นที่ 4 นะคะ เอาด้านสั้นขึ้นนะคะ คล้องมาแบบนี้นะคะ จากนั้นสอดมาแบบนี้นะคะ ให้หยิบริบบิ้นเหมือนในคลิปเลยนะ แบบนี้เลยจ้า จากนั้นก็จัดริบบิ้นนะคะ ให้เข้าที่เนาะค่ะ จากนั้นเราจะทำการใส่เหรียญเลยนะคะ ใส่เหรียญ 1 บาท พับริบบิ้นนะคะ เฉพาะเส้นสั้นนะคะลงมา พับเส้นที่ 1 พับเส้นที่ 2 พับเส้นที่ 3 แล้วก็เส้นที่ 4 เราจะทำการสอดเก็บนะคะ เส้นที่ 4 สอดเก็บห่วงจ้า จากนั้นนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วให้เราพลิกริบบิ้นนะคะ กลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ สอดเก็บด้านสั้นนะคะ ให้เรียบร้อยเลยค่ะ สอดเก็บริบบิ้นตามแนวเลยนะคะ สอดเก็บริบบิ้นตามแนวเฉพาะเส้นสั้นนะคะ สอดเก็บแบบนี้เลยจ้าค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้เราพลิกชิ้นงานอีกรอบหนึ่งนะคะเราจะทำการสอดนะคะ โดยให้เราหมุนริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ ครั้งที่ 1 แล้วก็หักลงแบบนี้นะคะ จะสอดอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำเอาใหม่อีกรอบนะคะ กดลงมาเอียงก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ พับลงมานะคะ เป็นแบบนี้ หักลงอีกรอบหนึ่งค่ะ การสอดจะลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการสอดเลยค่ะ ดึงให้ริบบิ้นกระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เอาทำด้านนี้ดีกว่า มันจะได้ไม่สอดโดนเนาะ เอ้ย เอาด้านนี้ดีกว่า <laughs> คือพยายามจะไม่ให้บังกล้องเนาะ พับลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งหักแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการสอดเลยค่ะ
แม่ค้ามี
จ้า
ไอตัวแก้วใส่เยติไหมอะ
จ้า ค่ะ มาด้านนี้นะคะ ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ให้เราพับลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็หักลงแบบนี้นะคะ ดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะ พับริบบิ้นลงนะคะ หักแบบนี้นะคะ ทำการสอดเลยจ้าค่ะ เมื่อเราได้ริบบิ้นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มพับเส้นที่1เลยนะคะ โดยให้เราพับริบบิ้นตัวที่อยู่ขวามือลงมานะคะ แต่เราจะทำริบบิ้นเส้นนี้ก่อนนะ โดยให้เราดึงลงมาแบบนี้นะคะ ค่ะ พับลงมาแบบนี้นะ จากนั้นก็หมุนพลิกลง1รอบนะคะ จากนั้นให้เราพลิกอีก1รอบนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะ ดูใหม่นะคะ พับริบบิ้นลงมาครั้งที่1หมุนริบบิ้น1รอบ แล้วก็พลิกริบบิ้น2รอบแบบนี้นะคะ จากนั้นทำการสอดเลยนะ ค่ะ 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 จัดริบบิ้นให้กระชับนะคะ จากนั้นไปกลีบถัดไปเลยนะ เส้นต่อไปเลยค่ะ ค่ะ พับริบบิ้นลงมา บิดครั้งที่1บิดครั้งที่2สอดค่ะ ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ หักริบบิ้นลงมา พลิกริบบิ้นครั้งที่หนึ่ง พลิกริบบิ้นครั้งที่สอง ค่ะ สอดเก็บเลยจ้า ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ หักริบบิ้นลงมา บิดริบบิ้นครั้งที่หนึ่ง บิดริบบิ้นครั้งที่สอง นะคะ สอดริบบิ้นเก็บเลย ค่ะ จัดริบบิ้นทุกเส้นให้เท่ากันนะคะ เมื่อเราได้ลักษณะที่สวยแล้วเนาะ ต่อไปเราจะทำการเก็บริบบิ้นนะคะ โดยพลิกชิ้นงานนะคะ เก็บริบบิ้นอีกรอบนึงนะคะ สอดเก็บตามแนวเลยนะคะ สอดเก็บตามแนวเลย ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะทำการตัดกรรไกรนะคะ เอ้ย <laughs> ตัดกรรไกร โอ้ย คลิปนี้แบบ เนาะ มีอะไร ก่อกวนเยอะเลยวันนี้ <laughs> จากนั้นก็ตัดเก็บริบบิ้นให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ มีเสียงรบกวนบ้าง แล้วก็ติดๆขัดๆบ้าง ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิป อุ๊ย ร่วง <laughs> สำหรับคลิปนี้ค่ะ โอเค ตัดเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้เหรียญโปรยทานในลักษณะแบบนี้นะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ ขนาดกระทัดรัดสวยงาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ